5 อันดับที่ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองในช่วงของเดือนเมษายนนี้ เราจัดให้ 5 อันดับที่มีโชคมีลาภอย่างมากมาย สำหรับใน 5 ราศีนี้เรามาฟังและเรามาตรวจดูซิว่ามีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่า ในเรื่องของโชคลาภการเงินการทองนั้นจะดีมากๆหยิบจับอะไรในช่วงนี้ภายใน5ราศีก็จะมีโชคมีลาภเข้ามารวมถึงในเรื่องของความรักอีกด้วยในช่วงนี้เรามาเริ่มฟังกันได้เลยสำหรับราศีที่5นั้นก็คือราศีตุล ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในเรื่องของดวงชะตาราศีนั้นจะเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนเมษายนชาวราศีตุลนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนว่าท่านเป็นอย่างไรการงานของท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายดวงท่านจะดีจะมีกำไรที่งดงามท่านขายอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขาย ทางออนไลน์ก็จะมีโชคมีลาภมีคนให้การสนับสนุนและมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาอีกด้วยท่านจะมีออเดอร์ หลายสิ่งหลายอย่างท่านจะต้องจัดส่งในช่วงของเดือนนี้อย่างมากมายถือว่าการค้าขายนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวของท่านการลงทุนอะไรในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการลงทุนนั้นจะมีเงิน มีทองกอบโกยเข้ามาหาท่านอยู่หลายช่องทาง ท่านลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนนั้นในช่วงนี้เหมาะอย่างมากๆชาวราศีตุลจะได้รับแต่สิ่งที่ ดีๆเข้ามาหาท่านเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินในช่วงของเดือนเมษายนท่านจะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่บ่อยครั้ง บางทีบางครั้งท่านจะต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่หรือบางคนนั่นอาจจะ มีเรื่องมีราวเข้ามาหาท่านและท่านจะต้องเสียเงินเสียทองบางครั้งบางคราวก็เป็นพวกญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงจะนำมาเรื่องราวเข้ามาให้ท่านนั้นต้องเสียเงินเสียทองแต่สิ่งที่ดีๆก็มีในช่วงของเดือนเมษายนนั้นท่านจะมีรายรับท่านจะมีงานใหม่ๆท่านก็จะมีเงินมีทองเข้ามาท่านอีกเช่นเดียวกันเรียกว่ามีทั้งรายจ่ายมีทั้งรายรับในช่วงของเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลก็ไม่ตกอับอะไรเท่าไหร่นักท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี การที่ท่านจะไปคบใครในช่วงของเดือนนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการคบคนนั้นให้ชาวราศีตุลระวังไว้เรารู้แต่เพียงหน้าเราไม่รู้ใจเขาบางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะไม่จริงจัง อะไรกับเราเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุล ในช่วงนี้ต่อมาเรามาดูอันดับที่สี่ นั่นก็คือราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์เราก็จัดให้อยู่อันดับที่สี่ในช่วงของเดือนเมษายนนี้การเงินก็ถือว่าดีจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆท่านอยากได้ อะไรไม่ว่าท่านจะเป็นของเล็กหรือว่าจะเป็นของใหญ่ สิ่งไหนที่แพงหรือว่าสิ่งไหนที่มีชื่อเสียงท่านก็สามารถซื้อได้ชาวราศีสิงห์นั้น ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่านมากกว่ารายจ่ายท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ท่านจะออกนอกบ้านบ่อยครั้งในช่วงนี้อาจจะไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินเสียส่วนมากท่านจะทำอะไร ย่อมจะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันการเงินการทอง จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่านท่านทำงานที่ดีก็มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านในช่วงนี้การงานของท่านถือว่ามีจุดเด่นหลายจุดท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้การ สนับสนุนท่านในเรื่องของการงานการเงินชาวราศีสิงห์นั้นจะไม่เดือดร้อนพูดถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านท่านจะมีความสุขมีความสนุกและมีความสนุกสนานอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านทำงานเกี่ยวกับ ส่วนรวมก็จะมีเพื่อนฝูงและจะมีพี่น้องญาติและจะมีเพื่อนอีกมากมายเข้ามาร่วมสังสรรค์กันในช่วงนี้ท่านจะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนเมษายนถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็มีรายรับสลับกันในช่วงนี้ในเรื่องของจิตใจและในเรื่องของสุขภาพก็ดีท่านเป็นคนล่าเริงชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จะมีโอกาสดีๆเข้ามาท่านทั้งนั้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ ต่อมาเรามาดูอันดับที่3กันบ้างนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภทุกท่านในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านทำอะไรท่านระวังไว้บ้าง ในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมรวมกันหลายคนในท่านระวังในเรื่องของการ ความคิดเห็นไม่ตรงกันบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะผิดใจกันได้หรืออาจจะมีการพูดจากระแนะกระแหนกระทบกระทั่ง ในเรื่องของการทำงานในท่านระวังไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็จะเกิดขึ้นได้น้อย ส่วนที่เราไม่ระวังหรือเราไม่รู้อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าฉับพลันก็เป็นไปได้สิ่งที่ดีๆก็มีท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนเรามาดูในด้านของการงานก็ถือว่าดีสิ่งที่ดีก็มีอยู่การงานของท่าน ท่านใดที่ว่างงานตกงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีงานทำจะมีงานที่ดีเป็นงานเสริมเข้ามาอีกท่านทำแล้วจะมีชื่อมีเสียงชาวราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีท่านจะทำอะไร ก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนในเรื่องของ การงานที่ท่านทำงานการเงินอีกเช่นเดียวกันเรามาดู ซิว่าในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนการเงินจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้จะจ่ายโน่นจ่ายนี่บางสิ่งบางอย่างท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้แต่ท่านก็จะมีรายจ่าย อยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรท่านมีรายรับสลับกันถือว่าเป็นเงินหมุนเวียนบางครั้งบางคราวนั้นท่านก็ได้มากบางครั้งบางคราวก็จ่ายมากก็ถือว่าสลับกันแต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้น จะทำอะไรท่านระมัดระวังสักหน่อยในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพพรานามัยให้ท่านระวังอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวเกิดขึ้นในท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภที่เราจัดอันดับให้ในช่วงของเดือนเมษายนนั้นอยู่ในจุดที่ดี ต่อมาอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีที่สอง ของเดือนเมษายนว่าจะเป็นอย่างไรนั่นก็คือราศีมีนท่านใดที่เกิด อยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็จะเหน็ดเหนื่อย หน่อยในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องใช้กำลังหรือใช้ความคิดที่มากสักหน่อย เกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำในช่วงนี้แต่งานที่ท่านทำจะมีความสำเร็จคุ้มกับค่าเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้การเงินก็ถือว่าดี จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่าน ท่านจะหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จการเงินการทองก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่าน ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนเมษายนนี้ นับว่าดวงของท่านนั้นก็ดีอย่างมากๆผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านจะทำอะไร ก็ติดขัดอยู่เสมอรวมถึงในเรื่องของการงานการงานก็ทำแล้วก็จะไม่ค่อยมีชื่อเสียงและทำ อยู่ด้วยกันก็โดนเอารัดเอาเปรียบอีกในช่วงก่อนนั้นถือว่าไม่ดีการเงินก็ไม่ค่อยดีเท่าไรนักคอยจะติดขัดทำอะไรก็ไม่ค่อย ดีเท่าไรในเรื่องของการเงินการทองในช่วงก่อนนั้นถือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอีกเช่นเดียวกัน แต่ต่อจากนี้ไปในเรื่องของการงานและการเงินในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั่นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาท่าน ชาวราศีมีนในเรื่องของอุบัติเหตุให้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงสงกรานต์ท่านจะไปเหนือไปใต้ให้ท่านระวังไว้การใช้รถใช้ถนนอันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้เราไม่ชนเขาเขาอาจจะมาชนตัวเราก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของดวงชะตาสรุปโดยภาพรวมชาวราศีมีนนั้นจะมีจุดยืนที่ดีจะมีความโดดเด่นหลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนต่อมาเรามาดูอันดับที่หนึ่งกันบ้างในช่วงของ เดือนเมษายนนั้น เราก็จัดให้ชาวราศีมังกร ที่มีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานนั้นถือว่าดีท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีกำไรและจะเป็นงานที่ดี ยั่งยืนถาวรมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าดีชาวราศีมังกรนั้นหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันท่านเคยลำบากตรากตรำมาในช่วงก่อนนั้นก็จะสิ้นสุดลงได้ แต่ต่อจากนี้ไปจะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะมีงานที่ดีมีงานที่ โดดเด่นทำแล้วท่านจะมีชื่อเสียงและมีเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร จะมีความสำเร็จบางท่านนั้นออกไปทำงานนอกสถานที่ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาท่านอีกด้วยในช่วงนี้บางคนนั้นมีเงินมีทองถึงกับเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นชาวราศีมังกรจะหาไม่ยากท่านจะหาได้ง่ายหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในเรื่องของโชคลาภในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีเข้ามาท่านอีกเช่นเดียวกันท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ให้ท่านนึกและท่านตรึกตรองท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา และก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในเรื่องของการทำงานส่วนรวมให้ท่านระวังไว้บ้าง ให้ท่านใช้อารมณ์ที่ดีๆใจเย็นๆอย่าใจร้อนถ้าหากว่าชาวราศีมังกรทำงานรวมกันหลายคนมีอารมณ์ร้อนจะทำให้ตัวท่านนั้นไม่ได้รับผลดีเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ชาวราศีมังกรก็จะได้แต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ชาวราศีมังกรก็จะมีความสุขดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอหรือว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีโชคมีลาภจะมีคำที่อวยพรมาหาท่านและจะมีการส่งของฝันมาให้เพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภของคนรักคนใกล้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีสำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมีการสนุกสนานมีการทำบุญทำทานในช่วงสงกรานต์นี้จะมีโชคมีลาภอีกมากมายนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราทั้ง5ราศีนี้จงมีโชคมีลาภมีความสุขกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี